ฮัลโหล 大家好 สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาทำขนมปังชุบไข่กับกล้วยหอมให้ดูค่ะ 今日嚟整呢個西多士，香蕉西多士俾大家睇嘅。呢個有麵包啦，呢จะเป็นขนมปังนะคะ เอาเฉพาะขาวๆค่ะ ตัดด้านข้างออก แล้วก็切走咗一側邊佢啦。最好咧就買嗰啲厚啲咧，厚嗰啲麵包就會靚啲嘅。呢個薄咁樣嘅，又唔算太薄啦。啊，如果煎起上嚟咧就會靚啲啊！如果厚啲就會靚啲。我啊揀普通啦，因為冇啊嘛，冇厚啲就冇啦。啊，揀普通麵包嚟。อันนี้จะเป็นขนมปังธรรมดานะคะ ก็จะมีไข่ นี่ก็有咧隻雞蛋啦，要嚟煎染住嗰啲麵包，呢個有牛油嘅，有香蕉，มีเนย มีไข่ มีเนย แล้วก็มีกล้วยหอม แล้วก็มีช็อกโกแลต 有朱古力嘅。好啦，我哋整啦，而家開火先，開火先啦，煎麵包啊，炸麵包。一塊麵包啦，我整一塊就夠啦，夠我自己食就得噶啦。我唔整咁多塊，因為一陣咧要落啲香蕉落去咧就會多噶啦。因為一個人食就會整少啲啦，整一塊夠自己食就得噶啦。而家就下午茶嘅時間嘅，就整麵包食。咁啲火啊，第一次就開大少少啦，一陣就細火啲咯喎，又冇太細啦。我就落係咁多油啦，唔使咁多嘅，因為個麵包咧又唔係厚啦，如果麵包厚就落多啲油噶啦。呢個麵包唔算厚嘅，所以就落呢度差唔多噶啦，落呢度。ก็ขนมปังมันก็ชิ้นไม่หนานะคะ ถ้าเกิดว่าขนมปังชิ้นหนาหน่อย ก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ขนมปังมันบางค่ะ ก็ไม่บางมาก ก็จะใส่น้ำมันแบบพอดีนะคะ ให้มันท่วมสักครึ่งหนึ่งค่ะ เราจะมาทำขนมปังชุบไข่ทอดค่ะ กับกล้วยหอมจ้า เราจะเบาไฟนิดนึง เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ยัง 睇下啲油熱咗未？啊，得噶啦，啲油得噶啦，好快。咁啊，麵包啦，就染咗嗰啲雞蛋先，用麵包染咗雞蛋。
嗱，染咗麵包啦，染咗好之後咧，落鑊炸咗佢。 ก็จะเอาขนมปังลงไปทอดในกระทะนะคะ ส่วนเนยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทอดกับกล้วยหอมจ้า เราจะไม่โรยนมหรือว่าน้ำตาลนะ เพราะว่าเราจะเอาความหวานกับกล้วยหอมแล้วก็ช็อกโกแลต มันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เราจะใช้ความหวานจากกล้วยหอมกับช็อกโกแลตก็พอแล้ว เราไม่ต้องโรยนมหวานหรือว่าโรยน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปจ้า 我哋煎咧，我哋唔用咁多啊糖，唔落咁多糖啊，因為啲香蕉又甜啦，仲有朱古力醬都甜嘅，所以就唔使啊落嗰啲甜奶啊，或者呢個糖嘅，唔需要嘅，因為嗰咪咧就太甜得滯噶啦。啊，煎咗佢嘅，一陣啲油咧就唔愛嘅啲油，倒咗油佢，跟住咧就用呢個牛油嚟煎香蕉嘅。啲香蕉煎咗佢咧比較香啲嘅，比較好食啲嘅。如果你唔煎咧，就冇咁好食嘅，真係嘅。用牛油嚟煎嘅，大家。再反轉另外先，啊呢邊又得噶啦，剩翻另外呢邊，一陣我就會倒咗啲油佢啦。嗱，炸咁上下啦，得噶啦，熄火先。เราก็จะทอดประมาณให้มันเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็จะเหลืองได้ประมาณนี้แล้วใส่จานไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่จานก่อนนะคะ วันนี้ลืมซื้อสตรอเบอรี่ 我唔記得買士多啤梨啊，買士多啤梨嚟配碟一齊食咧，冇咁流啊。食啊甜跟住食酸酸地咧，冇咁流啊，冇咁肥啊。ก็ไม่ลืมซื้อสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่กินกับ ก็จะกินกับอันนี้ขนมปังนะคะ แก้เลี่ยนจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นรสหวานนะคะ มันรสหวานนะ ทีนี้เราต้องกินของอย่างสตรอเบอรี่ทีหลังเนี่ย มันจะทำให้ไม่เลี่ยนจ้ะพี่น้อง ไม่เลี่ยนไม่มันนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราใส่เนยไปแล้ว 落啲牛油落去就落香蕉啦。
落啲เราจะใส่กล้วยหอมลงไปนะคะ ใส่กล้วยหอม กล้วยหอมก็จะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วแต่ใครจะชอบแบบกลมหรือว่าแบบแฉลบหน่อย อันนี้จะชอบแบบแฉลบนะคะ 邊個中意點樣剪又得嘅，整圓形又得，整斜斜地又得嘅。我就中意咧斜斜地。啊，夠啦。ก็開火先。一齊嗰啲牛油煎啊，香蕉，一齊牛油煎嘅，แล้วก็จะใส่เนย แล้วก็ทีนี้ก็ใส่กล้วยหอมลงไปทอดกับกระทะนะคะ ใส่เนยนิดเดียวพอจ้ะพี่น้อง ถ้ากล้วยหอมไม่ใส่เนยเอาไปกินอย่างนั้นมันไม่ค่อยอร่อยจ้า เราเอาไปทอดเอาไปใส่กับเนยทอดอย่างนี้นะ ความหวานของกล้วยหอมมันก็จะออกจ้ะ ดีกว่าเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเอาไปทำแบบกินสดๆอย่างนี้มันจะมีรสฝาดๆหน่อยๆนะกล้วยหอมนะ มันจะไม่ค่อยอร่อย ถ้าเกิดเราไปทอดอย่างนี้แล้วมันจะมีความหอมแล้วมันจะอร่อยจ้ะพี่น้อง 嗱，我煎咁樣咧，啲香蕉比較香滑啲嘅，係好食過你唔煎嘅，真係㗎。你唔煎你放落去冇咁好食㗎。煎一煎佢先，好快嘅呢個，我唔記得買士多啤梨啊，ก็จะลืมซื้อสตรอเบอรี่นะคะสำหรับเอาไว้เอาวางไว้เอาไว้กินค่ะ ไว้กินแก้เลี่ยนจ้ะพี่น้อง ตัดความหวาน คือสตรอเบอรี่เนี่ยกินคู่กันแล้วมันตัดความหวานจ้า ทอดให้มันออกเหลืองๆนะคะทอดเวลาทอดเนี่ยกล้วยหอมมันจะนิ่มจ้ะ <coughs> 我哋煎咗啲香蕉咧，佢會黃咧，會腍啲嘅，腍身啲咧比較好食啲嘅。如果你唔煎咧，真係冇咁好食噶，真噶，我試過噶啦，試過先咁講啊吓。佢啊煎咗佢咧，佢冇啲少少香蕉啲澀味嘅，佢冇咗呢種澀味嘅，所以咧就好食好多，又香好多。煎咗佢金黃，又話揀唔好太熟喎，啲香蕉太熟就唔得噶啦，腍白白噶。煎嚟上嚟就腍白白噶，呢個揀啱啱好噶啦啲香蕉。煎咗佢黃黃地噶啦，黃黃地佢會變色啊嘛嗱，佢變色佢煎得熟啦，佢會嗱腍身啲嘅，比較好食啲嘅，同埋香啲啊！而家出香味啦而家。
嗱，係咁上下啦，煎完啦，煎完啦。咁你個麵包呢度你唔需要搽啲牛油落去啦，因為煎咗呢個牛油香蕉煎落去啦，所以佢又有牛油噶啦，所以你唔使搽啲牛油落去啦，咁樣。เรา放啲香蕉落去，แล้วก็ใส่กล้วยหอมลงไปข้างหน้านี้ค่ะ 整一塊自己夠食，下午茶自己食嘅。เราจะทำแค่ชิ้นเดียวเพราะว่าจะกินคนเดียวนะคะ แค่นี้เอง แค่นี้เองนะคะ ทำง่ายๆค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาราดด้วยกับช็อกโกแลต 我哋淋呢個整呢個朱古力醬汁淋落去嘅，整靚佢同埋好食啲嘅。嗱，搞掂啦！嗱，係咪啊？係咪好靚咧？又靚又好食啦，又冇介紹錯啊！大家試下啦，好簡單嘅做法，ก็จะง่ายนะคะ ทั้งหอมทั้งอร่อยนะคะ ก็ทำวิธีทำก็ง่ายๆจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องไปหากินนั่งร้านอาหารแพงๆนะคะ ทำกินเองได้แบบง่ายๆเลยค่ะ 自己可以整嚟自己食啊，好簡單咧，大家。好啦，走啦，大家拜拜啦，ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ。